ดูอีกหนึ่งเรื่องที่เจ้าหน้าที่เขาขยายผลแล้วก็ไปจับกุมลูกน้องของโกตีนะคะพบว่ามีการประกอบระเบิดหลายชนิดเลยนะคะในห้องพักที่คอนโดเมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรีค่ะ เนี่ยนะคะพลตำรวจเอกศรีวรารังสีพรามณกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมกับกำลังทหารใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ นะคะเข้าตรวจสอบภายในห้องพักย่านเมืองทองจังหวัดนนทบุรีค่ะหลังจากที่ได้รับแจ้งว่ามีวัตถุระเบิดภายในห้องดังกล่าวนี้นะคะจึงนำกำลังเข้าตรวจสอบ มีการควบคุมตัวนายกฤษชาพลภูลศิลป์อายุ ห้าสิบสาม ปีซึ่งมีภูมิลำเนาอยู่ที่กรุงเทพนี่แหละค่ะเป็นผู้พักอาศัยในห้องพักนี้นะคะตรวจค้นเนี่ยพบว่าเป็นห้องเช่ามีข้าวของกระจัดกระจายเลยนะคะขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้นทั้งถังพลาสติกถุงเสื้อผ้าของใช้อื่นๆถูกทิ้งร้างมานานรวมถึงมีเสื้อผ้าแขวนไว้หลายชิ้นกระเป๋ากล้องถูกวางไว้ชิดกำแพงห้องภายในเนี่ยมีระเบิดค่ะเนี่ย เอ็ม ยี่สิบหก ใส่ในถุงตะข่ายสีน้ำเงินแบบนี้นะคะจำนวนหนึ่งลูกพร้อมใช้งานเลยและยังพบระเบิดปิงปองประกอบเองอีกสี่ลูกระเบิดไปป์บอมอีกสี่ลูกวางซุกซ่อนอยู่ตามใต้สิ่งของที่กระจัดกระจายอยู่เหล่านี้แหละค่ะเจ้าที่หน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดหรือว่า อี โอ ดี ก็เข้าไปทำการเก็บกู้ใช้เวลานานกว่าสามชั่วโมงนะคะถึงจะสามารถเก็บกู้ได้ สอบสวนผู้ต้องหาสารภาพนะคะว่าเป็นอดีตทหารปลดประจำการเช่าห้องพักแห่งนี้มานานกว่าห้าปีแล้วแต่ไม่จ่ายค่าน้ำค่าไฟถูกตัดและก็ไม่จ่ายค่าห้องด้วยเจ้าของได้ให้คนใหม่มาเช่าเตรียมเข้าพักจึงได้ให้แม่บ้านเข้าทำความสะอาดจนได้ไปพบวัตถุต้องสงสัยดังกล่าวเนี่ยแหละค่ะแล้วก็เรียกเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบผู้ต้องสงสัยให้การรับสารภาพนะคะว่าวัตถุระเบิดเป็นของตัวเองแล้วก็นำมาเก็บไว้ที่ห้องพร้อมกับสิ่งของต่างๆนานแล้วนะคะ ด้านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกศรีวราก็บอกว่าผู้ต้องหาเนี่ยรับสารภาพเป็นลูกน้องของนางรพินอุตรวิเชียรเป็นเครือข่ายของนายวุฒิพงศ์กัจธรรมคุณหรือว่าโกตีกลุ่มคนเสื้อแดงวัตถุระเบิดลักษณะใกล้เคียงกับระเบิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เลยด้านหน้าห้องสยามพารากอนแต่ว่ารายละเอียดเนี่ยต้องส่งให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะเจ้าที่เขาตรวจสอบว่าบุคคลอื่นเนี่ย มีเข้ามาในห้องเพื่อร่วมกันก่อเหตุนี้ด้วยหรือไม่ก็ต้องมีการตรวจสอบกันเพิ่มเติมค่ะ
ในนายกิจนี่ฮะนายกิจนี่เป็นสายเป็นลูกน้องเขาให้การเป็นลูกน้องคุณละพินนะฮะสายโกติฮะ
คุณรพิน คุณรพินมีความเชื่อมโยงอะไรเกี่ยวกับโกติโกติบ้างฮะ
ก็ถูกดำเนินคดีฮะ สายนายละพินฮะก่อเหตุ
หมายถึงว่ากลุ่มคนนี้ก็คือเป็นกลุ่มคนเสื้อแดงที่เชื่อมโยงกับคุณโกติ
ครับ ใช่ครับ
เขาเตรียมการที่จะก่อเหตุอะไรหรือเปล่าฮะ
ก็เบื้องต้นเขาบอกว่าไม่ได้เตรียมฮะแต่มันก็มีระเบิดมีไปบอมอย่างที่เห็นนะ
เขาบอกไหมครับว่าไอ้ที่ไปบอมเนี่ยเขาจัดเตรียมไว้นานมากน้อยแค่ไหน ถึงไปอยู่ในห้องนั้นได้ครับท่าน
เขาบอกเขาเก็บได้ฮะ ครับ
แต่เท่าที่เราดูมันเป็นลักษณะการประกอบขึ้นในอดีต หรือว่าเพิ่งที่จะประกอบขึ้นมา
ก็คือเท่าที่ทราบผู้การจังหวัดรายงานว่าชาวบ้านที่เขาอยู่ห้องใกล้ๆเขาไม่กล้าอยู่ นะฮะเขามีพฤติการแบบนี้นะฮะเขาก็มาแจ้งตำรวจ
ไม่กล้าอยู่เพราะว่าประกอบระเบิดหรือยังไง
ก็เดี๋ยวให้สอบสวนให้ชัดเจนก่อนนะฮะ แต่เขาไม่กล้านะฮะเขาไม่กล้าอยู่ใกล้อ่ะ
สำหรับการเข้าค้นในครั้งนี้นะคะได้ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ของหัวหน้าคสช.ก็ควบคุมตัวผู้ต้องหาไปสอบปากคำเพื่อขยายผลเพิ่มเติมแล้วค่ะและหลังจากนี้นะคะก็จะนำตัวส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดีอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ